ห้าราศีต่อไปนี้ถึงเวลาแล้ว ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการที่รอคอยและก็ ต่อสู้มานาน ก็มีราศีตุล ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีกุม และก็ราศีพฤษภ ทั้งห้าราศีนี้นะฮะ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง ขยับไป ในตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วทุกอย่างที่เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันเริ่มมาจากตัวเราเองล้วนๆ ไม่มีนาย ไม่มีเส้น มันมาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเห็นความสำคัญของเรา เขาเห็นความขยัน เขาเห็นความเป็นผู้นำของเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ มีความสามารถ มีความรู้ มีความเป็นผู้นำสูง มันถึงเวลาแล้วที่ตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็นของเรา แล้วตำแหน่งที่อยู่นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น บางคนอาจจะขยับขึ้นไปแบบสองตำแหน่ง บางคนอาจจะขึ้นพรวดเลย นี่แหละ จากผลงานที่เราทำ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาประจักษ์ใน ความขยัน ความรู้ความสามารถของเรา ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคนไหนเบียดเราได้แล้ว แต่ก็ควรระวังนะฮะ ให้ระวังเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่ใกล้ชิด จะหักหลัง หรือว่าอิจฉาได้ครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็ต้องระวัง สังเกตคนรอบข้างคนรอบตัว อันนี้สำคัญมากครับ เพราะว่า อยู่ๆเราขึ้นพรวด มันก็ต้องมีบ้างนะฮะ ความอิจฉา ความไม่พอใจของเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นต้องระวัง อย่าให้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามกันมา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ